สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มากับผมอีกแล้ว โยเดินตามป่าตามเขานะครับ วันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมก็มากับน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับผมเฟิร์สลปีพงศ์ครับ
แล้วก็ เพื่อนเองชื่ออะไรเนี่ย
เจอสุใจครับ
สุดใจนะ
ใช่ครับ
น้องสุดใจที่อยู่กับเองใช่ป่ะน้องเฟิร์ส
ก็ ใช่เพื่อนผมแบบวิชาแก่งกล้ากับผมอีกครับ
ใช่เหรอ
ใช่ ก็เลยจะผมก็เลยเรียกมาปราบ เออ ผี ที่มันอยู่ตรงก้อนหินนะพี่ นานแสนนาน
แต่ พี่วันนี้ก็อาจารย์ก็มากับผมด้วยนะครับ เขาก็ได้เดินไปล่วงหน้าแล้วนะครับ คือ วันนี้ผมก็ได้เอาอาจารย์มาปล่อย ทุกข์แบบว่าปล่อย เวรกรรมเขานะครับ ที่เขาจองเวรจองกรรมที่อยู่ในหินเขานะครับ คือไอหินก้อนใหญ่นะครับผมก็ได้ เรียกท่านอาจารย์ผมมาแล้วอาจารย์ทองนะครับ วันนี้อาจารย์ก็เดินล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ ไปเดินตามหาอาจารย์ก่อนนะครับ อาจารย์เดินไปแล้ว เดี๋ยวกลัวอาจารย์ไม่รู้นะ ว่าก้อนหินก้อนนั้นอยู่ตรงไหน เพราะผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ว่าอยู่ตรงไหน เพราะวันนั้นน้องเฟยก็ได้ปิดป่าไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็คือครั้งแรกเราเจออยู่เลยใช่ป่ะแต่ตอนนี้เราไม่เจอแล้ว
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเดินทางไปกับน้องๆน้องเฟิร์สกับน้องสุดใจกันก่อนนะครับ แล้วก็อาจารย์ทองของผมนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมขอเดินทางกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ น้องเฟิร์ส นำทางเลย เพื่อนเองเนี่ย พลังแบบว่ามีวิชาเก่งกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่วิชาเยอะกว่าผมอีก
ก็คือไปอยู่กับองค์ราชาเหรอ
ใช่
อ๋อ พี่ไม่เคยรู้เลยเนี่ย ตั้งแต่พี่ออกจากพี่เบิร์ดมาเนี่ย พี่ก็คือ ไปหาเขาไม่เคยเจอน้องคนนี้เลยนะ ก็คือเพิ่งมาเจอ ตอนนี้นะครั้งแรกของพี่ เดี๋ยวได้ทำความรู้จักกัน
ก็พ่อแม่เขาก็ได้เสียไปแล้วนะ
ฮะพ่อแม่เขาเสียไปแล้วเหรอ
ใช่ก็เลยองค์ราชา เขาไปเจอ ผมก็เลยมีเพื่อนเล่นเนี่ย
อ๋อ ก็ขอความเสียใจกับน้องสุดใจด้วยนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ทางเดิมเลยนะ ที่ผมกับน้องเฟิร์สเคยเดินมา นะพี่เจออาจารย์พี่ละ แป๊บนึง
ได้
เองน่าจะไม่เคยเจออาจารย์พี่หรอกมั้ง
คนไหนพี่ผมไม่เคยเจอนะ
คืออาจารย์พี่เนี่ย ดีมากเลยนะน้อง คืออาจารย์พี่น่ะ เขาก็เคยมีลูกนะ น้ำแทง เองไม่ต้องกลัวอาจารย์พี่นะ นี่นะครับอาจารย์เรา คือผมก็ไม่อยากถ่ายเยอะนะเขาอาจารย์ผมก็ได้บอกว่าอย่าถ่ายห้าเข้าเยอะนะ เขาก็ไม่ชอบนะครับแบบว่าเขาก็พูดอะไร คืออาจารย์ผมก็แบบว่า แบบว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ คือยิ่งนานยิ่งแย่ขึ้น ครั้งแรกผมไม่อยากให้เข้ามานะครับ แต่ อาจารย์ผมเต็มใจที่อยากจะมาช่วย เจ้าแม่ก้อนหินก้อนนั้นนะครับ คือนี่นะอาจารย์ของพี่
这朋友来个车唱歌。
คือเพื่อนเองพูดอะไรน้องต้นไม้เอ้ยน้องเฟิร์ส
ตรงเนี้ยพี่ ผีแถวๆเนี้ยไร้กาจมากเลยพี่
ใช่เหรอ
เพื่อนผมบอก
เฮ้ยดีเราไม่มากลางคืนดีวันนั้นคืนนั้นเราไม่มา เพราะว่า เราไปหาอาจารย์เราก็ไม่เจออาจารย์ด้วย
ใช่ แถมไปเจอหญิงปริศนาด้วย
คืออาจารย์ไหวไหมครับ อาจารย์ผมน่าจะไหวแล้วมั้ง ไปครับอาจารย์หรือว่าอาจารย์จะนั่งพักกันก่อน คือนะอาจารย์พี่จะนั่งพักกันก่อนนะ รอแป๊บ เดี๋ยวผมขอ เวลานั่งพักกันก่อนนะครับ คือวันนี้ผมก็ต้อง ให้อาจารย์ ช่วยให้ได้นะครับให้เขาไปบุตรไปเกิดสักทีหนึ่งนะครับ เขาจองเวรจองกรรมแบบนี้เขาก็ยังไงไม่รู้นะครับ
ใช่
朋友个啥俺个个个不谁个个的了。
อะไรน้องเฟิร์ส
ตรงนี้ อะไรนะมีคนตายเยอะมากเลยพี่
ใช่เหรอ
แถบ ใช่ เคยมีคนยิงกันเพื่อนผมบอกอย่างเงี้ย
อย่าบอกนะตรงนี้เคยเป็นสนามรบเก่า
ใช่พี่
ใช่เหรอน้องเฟิร์ส เพื่อนเองบอกใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์ อาจารย์ผมยังบอกเลยนะ คืออาจารย์ผมยังบอกเลยนะครับ เขาสัมภาษณ์ได้ ผมก็ถึงว่าทำไมเขาเข้ามาปุ๊บ อาการเขาเป็นแบบนี้เลย คือ มีพี่ร้ายก็เหมือนจะไม่ให้เข้าไปนะ แต่ ก็ต้องทำใจไปช่วยเขาให้ได้นะครับเดี๋ยว รอให้อาจารย์ผมนั่งพักเสร็จก่อนก็ เดินทางกันก่อนกันต่อเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยว ขอนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข่าลูกเดิมนะครับ เข่าที่ ผมเจอกับน้องเฟิร์สวันนั้น
โยโยโย
คือเราอยู่ในหุบเขาเลยนะตอนเนี้ย
พอเยอะฟังข้อใส่ออกเกอ
อะไรนะ
ฟังข้อใส่ออกเกอ
อะไรนะเฟิร์ส
เพื่อนผมบอกว่าแถวๆเนี้ย พระตายเต็มเลยพี่
พระเสียชีวิตเหรอ
ใช่
โอ้โห คือพี่ลืมกลัวนะครั้งแรกพี่ไม่รู้พี่กล้าเดินเข้ามาเนี่ย
เพื่อนผมบอกว่าแถวๆเนี้ย เขายิงพระกันเขาไม่ให้พระเลือกกันสักคนเลย
โอ้โห
เออ
น่ากลัวจัง
นี่แล้ว
เพื่อนผมบอกว่าใช่
ไปแล้ว รีบเดินตามหลังอาจารย์พี่ก่อน
นะพี่
เพื่อความปลอดภัย เพื่อจะได้อาจารย์พี่ช่วยได้ คือเขายังไม่ไปเกิดกันสักคนเลยใช่ไหม
ใช่ มาเดินมีเป้ง
ทองโยเนี่ย ลีทองโย พวก ทางนี้ครับอาจารย์
มีเป้
ทางนี้ครับอาจารย์ ล้างบาปให้หมดเลยนะ ระวังนะมีน้ำนะ
ตรงนี้เราเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ก็นั่นแหละเราก็จะมา ทำวิธีตรงนี้ให้เสร็จ
เดี๋ยวผมกับเพื่อนผมเปิดป่าให้ไหมพี่
ได้เอ็งเปิดป่าเลยเนี่ย
แต่นึงเดี๋ยวผมขอลองคนเดียวก่อน
ได้ เอ็งทำที่เอ็งเคยทำเลย
ตรงนู้นเลยพี่
เป็นไรครับอาจารย์ อาจารย์ผมก็ร่างกายไม่ค่อยดีแล้วนะ คือแก่มากแล้วตั้งแต่ สมัยไหนแล้วนะครับคือต้นข่อยต้นนั้นก็ ตั้งแต่พันปีที่แล้วนะ ที่อยู่กับเขามาเขาเป็นคนดูแลทุกอย่าง
พี่ ผมว่าผมเปิดป่าคนเดียวไม่ได้เหรอพี่
อะไรน้อง อะไรนะ
ผมเปิดป่าคนเดียวไม่ได้
เอ้าทำไมวันนั้นเองเปิดป่าได้อะ
มันจะร้ายกาจกว่าเดิมอะพี่
แล้วต้องทำไงเนี่ยเองกลับมาก่อน
ผมต้องเรียกเพื่อนผมมาช่วยกันเปิดนะพี่
แล้วเพื่อนเองจะช่วยได้เหรอ
ได้พี่
ได้ พี่เชื่อใจเนาะพี่เชื่อใจเอง น้องเฟิร์ส
มันนี่ยา
แล้วอาจารย์พอรู้ไหมครับทำไมเปิดป่าไม่ได้ครับ
อ่า เรียละ
คือ วันนี้แปลกๆนะตั้งแต่ผมอาจารย์ผมมาเนี่ย ก็คือ พี่ป้าแถวนี้เหมือนจะไม่ให้ หินก้อนนั้นไปเกิดนะครับ เจ้าแม่ก้อนหินก้อนนั้นไปเกิดนะ
ไก่เพลเลย
คือ
เพล
อาจารย์ผมบอกว่าน่าจะยากอยู่ ช่วยอย่างนี้ น่าจะยากอยู่นะครับ ก็ต้องรอน้องเฟิร์สทำพิธีอะไรเสร็จ อะไรครับท่าน
นาดาพาเนไซยา
อะไรนะครับ
นาดาพาเนไซยา
นี่ไส้อะไรครับ คือน้องเฟิร์สก็ทำเดี๋ยวครับ ก็คืออาจารย์บอกเมื่อกี้นะครับ คือผีร้ายอยู่รอบตัวเราเลยนะก็คือให้ผม กับน้องเฟิร์สน้องสุดใจอยู่ใกล้ๆอาจารย์ผมตลอดเวลาเลยนะ ถ้าไม่อยู่ใกล้ก็คือ จะมีสิ่งอันตราย มาทำร้ายหรือเอาตัวพวกผมไปได้นะครับ เป็นยังไงบ้างน้องเฟิร์สเปิดได้ยัง คือ อาจารย์ครับ
อ่า
พร้อมยังครับ
เออ
เดี๋ยวให้
เพลยะ บ้านอะไร
แล้วพี่
เสร็จแล้วใช่ไหม
อยู่ สู้มันโลด้วย
ได้ คือน้องเฟิร์สบอกว่าระวังตัวให้ดีเลยนะ เดี๋ยวจะมีสิ่งอันตรายเข้ามาแล้ว อาจารย์ครับ อาจารย์ต้องช่วยให้ได้นะครับ
เฮ้ยพี่
คือก้อนหินอยู่แถวนี้นะอาจารย์ผมบอกอะไรน้องเฟิร์ส
เฮ้ยพี่ เพื่อนมันเดินไปไหนก็ไม่รู้
อะไรนะ
เพื่อนมันเดินไปไหนก็ไม่รู้น่ะ โลอะ
โย่กับเพลไส้
เฮ้ย
อยู่เลยโย
นี่ครับก้อนหิน
ไม่ลองเคยเลยไส้ไม่เฉย ไส้ดาไส้ไม่ซาได้ยังไม่ซาได้ละโยไส้ไม่เฉยเลย
อะไรวะน้องเฟิร์สเพื่อนเองบอกว่าอะไร
คือผมบอกว่าตรงเนี้ยมีคนตายเยอะมากเลยพี่
โยเด มันน่ะลายละ
ก่อนใช่ บอกเพื่อนเองอย่าเข้าไปใกล้
ถูกใจถูกใจอย่าเข้าไปใกล้ลีเลกีลีเลกีตีเอ
เดี๋ยวเขามาคิดว่าเรามาทำร้ายเขาอีก
เมละเมละ
เจ้ามันนานแล้วละ
คือมีพี่ไล่ตนเลยนะครับ เข้าไปข้างในใช่เปล่าน้องเฟิร์ส
ใช่พี่
ก็ต้องมีอาจารย์ผมอย่างเดียวนะ ให้อาจารย์ ที่เราอยู่หลังดีกว่า
เดี๋ยวพวกผมช่วยอาจารย์พี่ไหม เหมือนอาจารย์พี่จะไม่ค่อยไหวนะ
เดี๋ยวรอดูอาการเขาก่อน
ใช่พี่
พี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
มี
ก็ได้นะครับเมื่อกี้พื้นที่ผมเต็มนะครับ คืออาจารย์ผมก็ได้ปีนขึ้นไปแล้ว คือเขาจะไปทำอะไรข้างบนผมก็ไม่รู้นะครับ
พี่เห็นท่อนไอ้พวกนั้นนะท่อนไม้พวกนั้นนะ
เออพี่เห็น
เคยมีคน
คือต้นไม้พวกนี้นะ
มานอนตรงนั้นแล้วโดน งูยักษ์กินพี่
งูยักษ์กิน
ใช่ เฮ้ย
เอ้ย เบา
นั่นแหละ อย่าทักทายอย่าทักทาย
ใช่เลยตั้งแต่อาจารย์พี่ขึ้นไปเนี่ย
ระวังเลย
ท่านครับ ท่านจะพอช่วยได้ไหมครับ คือตั้งแต่อาจารย์ผมปีนขึ้นไปก้อนหินก้อนเนี้ย คือก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ออกมาเลยนะ
ลองขึ้นไปดูอาการบ้างวะพี่
พี่ไม่กล้าขึ้นอีกไม่ต้องขึ้นดีกว่าให้อาจารย์พี่ขึ้นคนเดียว เสียงผู้หญิงร้องตลอดเลยนะ คือเหมือนอาจารย์พี่เจอแล้วนะ อาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับ คืออาจารย์พี่ก็คุยกับ เฟิร์ส อาจารย์พี่เรียกเองอะ มีอะไรหรือเปล่า ถอดรองเท้าด้วยนะ เองอยู่ข้างๆพี่นะ
ครับ
ไม่สนใจ เรานั่งอยู่เงียบๆก่อน ไม่รู้ว่าอาจารย์พี่จะทำอะไร ผมก็จะซุ่ม น้องเฟิร์สไปไหนแล้วไม่รู้นะ คือไม่เห็นน้องเฟิร์สนะครับ ไม่รู้นะเขาคุยอะไรกันเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะ ผมก็จะรอนั่งฟัง ยืนฟังไว้ก่อน คือเสียงผู้หญิงก็ร้องไม่หยุดเลยนะครับ
พี่โย
ว่า
อาจารย์เขาบอกว่า ให้เอาผู้หญิงคนนี้ กลับบ้าน เพราะว่าถ้าเอากลับจะเจอแต่เรื่องดีๆร่ำๆรวยๆพี่ แล้วก็จะมีเงินทอง มีเงินใช้
คือยังไงอะ คือต้องเอาผู้หญิงคนนี้
กลับไปด้วย
แต่เขาไม่ได้ไปเกิดหรอ แต่เขาจะได้
ไปอยู่กับเรา
มาเป็นมนุษย์
ใช่
แล้วก็มาอยู่บ้านพี่เหรอ
ใช่พี่
ได้ เพราะว่า อาจารย์ผมก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าก้อนหินก้อนเนี้ยต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนต้องทุบนะครับ ต้องเอาพวกรถแมคโครมาทุบแตกนะครับ คืออาจารย์ผมบอกว่า ก็ต้องให้ เจ้าแม่ ก้อนหินก้อนนี้ คือไปอยู่กับผมนะ แต่ผมก็ รับได้นะครับ คือผมก็ต้องรับได้อยู่แล้ว คือสงสารเขามากเลยนะเขาต้องมาจองเวรจองกรรมอยู่แบบเนี้ย อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ คือ แบบว่า ให้ผีร้ายออกจากตัวเขาออกให้หมดเลยได้ไหมครับ พวกของ มนต์ดำอะไรประมาณเนี้ย
อาจารย์เขาบอกว่า ให้พา ป้าคนนี้ไปวัด
ไปวัด
ใช่
แล้วก็ไงต่ออ่ะ
ให้กินน้ำมนต์
กินน้ำมนต์
ใช่
ต้องให้หลวงพ่อทำให้พระอาจารย์
ใช่ ใช่
ได้ก็คือเข้าให้ใช่ไหม
เพราะ ใช่ แต่ต้องกินทุกวันนะพี่ ถ้าไม่กินทุกวันคือไม่หาย
อ๋อ คืออาจารย์พี่ช่วยอะไรไม่ได้เหรอ
ถ้า
ช่วยไล่อะไรออกหน่อยได้ไหม
เขาบอกไม่รู้
ลองดูไหมครับอาจารย์ เดี๋ยวลองให้อาจารย์ลองดูไล่พวกมนต์ดำออกอย่างเดียวพอครับ ไปไหนเฟิร์ส เอ้า คือไปไหนไม่รู้นะน้องเฟิร์สอะ คือผีร้ายเยอะมากถ้ามาตอนกลางคืนน่ะ คือแย่มากเลยนะครับ คือถ้าผมมากันเองนะมากับน้องเฟิร์สน่าจะสู้ไม่ได้นะ แค่อาจารย์ผมนี่ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องเป็นพวกหลวงพ่ออย่างเดียวนะ
กล้องเลยกี่กล้องเลยกี่
มาแล้ว ไปไหนครับอาจารย์มาไล่ของมนต์ดำออกให้ผมก่อน
เขาทำไม่ได้พี่ เขาต้องมีคนที่ทำได้เดียวก็คือพระ
คือเรื่องพ่อเหรอ
ใช่
อาจารย์ครับไล่มนต์ดำออกให้ผมสักหน่อยได้ไหมคือเขาแย่มากเลยนะตอนเนี้ย
พี่น้องครับผมก็ทำไม่เป็นนะ ผมเคยทำอยู่แต่ว่าไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จเหรอ
ใช่
ได้งั้นรีบพาท่านไปหาหลวงพ่อเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอเวลาก่อนเวลาเดินทางกันออกกันนะคืออาจารย์ผมทำอะไรไม่รู้นะไปครับเดี๋ยวขอเดินทางกันออกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเป้าแบบว่าเจ้าแม่ก้อนหินก้อนนี้เป็นอันตรายอีกคือตอนนี้ผมก็ได้ออกมาแล้วนะครับ
ใช่
คือล้ามากเลยนะครับคือสงสารเจ้าแม่ก้อนหินก้อนนั้นด้วยคือองค์ราชาบอกว่าต้องให้เจ้าแม่ก้อนหินไปอยู่กับผมนะคือถ้าอะไรของของเขาออกหมดก็คือเขาจะเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้วคือเขาไม่ได้ไปเกิดนะครับก็คือเขาต้องกลับมาเป็นมนุษย์ที่อาจารย์ผมช่วยได้นะครับให้กลับมาเป็นมนุษย์ดีกว่าคืออาจารย์ผมได้บอกไว้นะครับเดี๋ยวผมต้องพาเจ้าแม่ก้อนหินไปหาหลวงพ่อที่วัดอีกนะครับไปกินน้ำมนต์แล้วก็อะไรที่
อาบน้ำมนต์ด้วยพี่
อะไรให้นะครับอาบน้ำมนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่
อาจารย์พี่บอกใช่ไหม
ใช่พี่
คือต้องให้หลวงพ่อช่วยจริงๆนะอาจารย์ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับคือช่วยให้กลับมาเป็นมนุษย์ต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ผมต้องรีบออกแล้วนะครับโอเคครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยแล้วก็น้องเฟิร์สด้วยนะครับเฟิร์ส
สวัสดีครับ
น้องสุดใจ
สวัสดีครับ
ผมก็ขอลาตัวก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ